เอกสารเมื่อครั้งก่อนลูกเสือเรานั้นกำเนิดนานวันจากพันนา เป็นพิธีคือวีรบุรุษเชี่ยวชาญการยุทธแต่เดิมมาศึกเหนือศึกใต้ใช้คนวิชาปราบบรรดาอริราศัตรู แม้วันเวียนเกษียณผ่านในราชการ งานนักสู้ รวบรวมศาสตร์เป็นวิชาชั้นครู ให้โลกรู้สู่ปัจจุบัน ท่านแรกเริ่มเดิมนำเด็กเข้าค่ายเกาะเล็ก ได้เก้าวันเกาะเป้าซีนี้อัศจรรย์ลูกเสือนั้นกำเนิดเกิดมา สามสี่วันนั้นเลยผ่านเวลาเนิ่นนาน ตามประสาคิดถึงบ้านบิดรมารดา ท่านจึงหาวิธีมาบรรเทา คิดถึงพ่อค้า สมัยเก่ายามเย็นนั่งเล่า เรื่องเฮฮาก่อกองไฟล้อมวงเข้ามาผ่อนกายาทั้งกายและใจ จึงเป็นแนวคิดจุดกำเนิดในการเกิดการชุมนุมรอบกองไฟเพื่อคลายเหงาคลายเศร้าหรือไทย ให้นำมาปรับใช้ และรวมกันพัฒนา จบประวัติการชุมนุมรอบกองไฟ ยากไหม ยากไหมคะไม่ยากเลยจำได้ไหม โอ้โห ความมุ่งหมายของการฮะ อุ้ย